เจ้า
อ่าเสียงแบบอีครับมาแล้วคุณผู้ชมครับของ ดี เอ็น บี ที จ่วยบอกต่อวันนี้ต้องบอกว่าไม่สูงค่า
แน่
ยินดีนำนำออค่ะเพราะจะพาคุณผู้ชมไปตีจังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนก็มีของดีสัปปะอย่างจะเป็นอะไรอย่างติดตามได้ในช่วงนี้ของ
เจ้า
ดี เอ็น บี ที จ่วยบอกต่อครับ
โถพูซิ่งดีเจเวียงสอนนะเจ้าเนาะคำว่าโถพูแปลว่าเต้าหู้นะเจ้าโถพูเป็นภาษาไทยใหญ่โถพูซิ่งหมายถึงว่าโถพูที่มีรสชาติมันนะเจ้าเป็นสูตรของพี่น้องไทยใหญ่นะเจ้าทำจากถั่วเหลืองล้วนๆนะเจ้าเนาะแบบอี้จะเป็นโถพูซิ่งแบบสดนะเจ้าเวลาไปทอดกรอบอ่าซึ่งถ้าคนทักสุขภาพจะไปใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้ในการทอดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะเจ้าเนาะทอดเสร็จก็จะราดด้วยน้ำจิ้มนะเจ้าเนาะน้ำจิ้มมะขามซึ่งทำจากมะขามล้วนๆเลยเจ้าแล้วก็ถั่วแม่ฮ่องสอนนะเจ้าเนาะซึ่งทำใหม่วันต่อวันนะเจ้าแล้วก็พริกกะเหรี่ยงต่อยนะเจ้าราดด้วยน้ำจิ้มจะลำขนาดเลยนะเจ้าเนาะความมันของโทโพซิ่งกับตัดกับหวานหวานเค็มๆส้มๆนะเจ้าของน้ำจิ้มนะเจ้าขายชุดละสามบาทนะเจ้าสินค้าอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเจ้าอันนี้คือโทโพซิ่งแห้งซึ่งโทโพซิ่งแห้งเนี่ยทำจากโทโพซิ่งสดนะเจ้าตากด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เนาะคือมันแห้งนะเจ้านะเอามามาได้ใจตู้อบเป็นอย่างเจ้าแล้วก็เอามาทอดเป็นแบบกรอบกินกับตำส้มหรือว่าข้าวเส้นข้าวซอยก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวโจ๊กเนี่ยได้หมดเลยนะเจ้าก็ขายแค่ถุงละสามบาทนะเจ้าสำหรับช่องทางการติดต่อนะเจ้าเนาะติดต่อได้ที่เพจของดีเจเวียงสอนคนบ้านเฮานะเจ้านะสำหรับต่างจังหวัดเขาจะสามารถส่งแบบสดได้แค่สองจังหวัดนะเจ้าตอนนี้คือเจียงใหม่กับกรุงเทพนะเจ้าแต่ถ้าแบบแห้งเขาสามารถส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะเจ้าเนาะสำหรับจุดจำหน่ายเขาจะขายเป็นประจำที่กาดติดนะเจ้าถ้าไปจะมีรูปดีเจเวียงสอนอยู่แล้วก็จะมีน้องลูกเกดนะเจ้าเนาะน้องลูกเกดเนี่ยลูกสาวนะเจ้าขายเนาะขายที่กาดติดนะเจ้านะเพื่อสังเกตน้องลูกเกดเป็นหลักเลยกันแล้วกันนะเจ้านะท่านมาตวยหาโถพูซิ่งดีเจเวียงสอนได้เลยเจ้า
อ่ายินดีนำนำอ้อค่ะ โถพูซิ่ง
เนาะอุ้ยหันขยาก
ล้ำล้ำหนาวหนาวที่คือแบบบัดเจ้าบัดแรงนี่กินได้ตลอดนะ
เนาะดูแบบสีจะกรอบเหลืองไงจ้ะ
ครับ กรอบนุ่ม
เนาะ
ล้ำ
เนาะ
นะคุณผู้ชมก็ถ้ามีโอกาสไปเตอร์คุณผู้ชมครับไปแอลตีจังหวัดแม่ฮ่องสอนถนนคนเดินปนก็มีกันตึงวันตวยแล้วก็แวะไปตีร้านของดีเจเวียงสอนได้นะครับสำหรับของดีอย่างอี
เจ้า เจ้า